สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกคนเลยรวมพันไม้บ้านสวนริมคลองนะคะ เจอกับแบ่งปันบอนสีสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้วันนี้ลงคลิปไวหน่อยวันที่วันที่ สามสิบนะคะ วันนี้ลงคลิปวันพฤหัสที่สามสิบเพราะว่าเดี๋ยว เออพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวเขาจะมีเลือกตั้งกัน เดี๋ยวเผื่อไม่ได้ลงอีก ยุ่งยุ่งไม่ได้ลงคลิปก็เลยมามาลงให้ก่อนนะคะ วันนี้วันพฤหัสจะเป็นรอบส่งของวันเสาร์นะคะ วันนี้จะส่งแพ็คส่งให้วันเสาร์พรุ่งนี้จัดหามาให้หนึ่งวัน แล้วก็แพ็คจัดส่ง แล้วก็เป็นรอบส่งของวันเสาร์ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ของที่สวนจะมีค่าส่งเหมาอยู่ที่หกสิบนะคะ แม่ๆได้ทั้งโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ วันนี้จะมี กระถางห้านิ้วหกนิ้วแล้วก็จะมีกระถางเล็กไซส์เล็กสี่นิ้วด้วยนะคะ เผื่อว่าใครที่ว่าเอ่อเริ่มสะสมตัวเล็กๆไปก่อนแบบนี้ค่ะ ตัวกระถางสี่นิ้วแต่เป็นไม้แข็งแรงทุกต้นนะคะ กระถางสี่ก็แข็งแรง เอ่อที่สวนมีเบอร์โทรติดต่อคือ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็ทักหรือโทรกันเข้ามานะคะ จดรายการบอนสีที่ชอบที่ต้องการค่ะ แล้วก็ทัก เอ่อทักไลน์หรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะ เบอร์นี้เบอร์เดิมค่ะของที่สวน เดี๋ยววันนี้ มาดูกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนมาแบ่งบ้างอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน นี่พาดูอันนี้ก่อนประเดี๋ยวแม่ค้าลืมสตาร์เกิลจีนะคะ ตัวกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงนะคะ ใช้โรยเอ่อที่โคนต้นบอนสีไอตัวเพลี้ยค่ะ ที่ดูดน้ำเลี้ยงที่ก้านใบแล้วก็หรือจะใช้ผสมดินปลูกก็ได้นะคะ ตัวนี้สตาร์เกิลจีเม็ดสีม่วงๆอะค่ะกันเพลี้ยกันแมลงนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เออใช้กับไม้ประดับทั่วไปก็ได้นะคะ ผสมดินปลูกใครที่จะปลูกไม้กระถางไม้ดอกไม้ประดับก็ผสมตัวนี้ไปก็ได้สตาร์เกิลจีซองละสี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวปากกานะคะ ปากกาปากกาป้ายธง <laughs> แม่ค้าเรียกปากกาป้ายธงเอ่อตัวนี้จะเป็นปากกาเขียนป้าย ชื่อปักต้นไม้อะค่ะ ช่วงนี้บอนสีเขายุบนะคะ แล้วก็ยุบไปถ้าเราถ้าไม่มีชื่อในกระถางอะตอน เขาอยู่อยู่ทุกวันเนี่ยเราอาจจะจำได้ พอยุบหายไปเป็นสองสามเดือนแบบเนี้ยขึ้นมาใหม่บางทีแบบเขาเปลี่ยนหน้าไปนะคะ บางต้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นเหมือนคนละต้นกันเลย เราอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ชื่อไว้ ก็เลยเนี่ยถ้าใครอยากได้แบบปากกาเขียนป้ายชื่อที่ว่าติดทนทนนะคะ ไอตัวนี้ใช้ได้ จะไปหาซื้อให้เด็กๆหาซื้อสั่งในไอตัว Lazada ก็ได้นะคะ เพราะแม่ค้าก็สั่งสั่งที่ Lazada ค่ะ หรือว่า หรือว่าจะสั่งพ่วงไปกับบอนสีก็ได้นะคะ เล่มละสามสิบบาทปักเออเขาจะมีพลาสติกหุ้มนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นที่แม่ค้าใช้ก็มันเป็นเก่าเนี่ยเปื้อนดินเปื้อนโคลนเลยใช้จริงๆเลยค่ะ ตัวนี้มันติดทนนะคะ ชอบตัวเนี้ยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วพอมาเจอตัวเนี้ยมันติดทนดีเลยข้ามปีเลยค่ะ ถ้าเราเขียนแต่ต้องไปเขียนในป้ายที่ว่าเออแผ่น ป้ายที่เราเขียนนะมันต้องแห้งด้วยนะคะ ไม่เปียกน้ำถ้าเปียกน้ำมันเขาจะเขียนไม่ติด อืมตัวนี้นะคะ ลองไปหากันดูหรือจะสั่งไปกับบอนสีก็ได้นะคะ เล่มละสามสิบ มาดูบอนสีของเรากันต่อค่ะ วันนี้มาออกจะค่ำอีกแล้ว เดี๋ยวก็ทะเลาะกับยุงอีก ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้น่าจะมีราคาที่สุด ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์แต่เผื่อใครชอบนะคะ ใครเคยได้ยินไม้ตัวนี้แล้วก็ตามหาอยู่อยากได้ไว้สะสมตัวนี้แต่ค่อนข้างมีราคานะคะแก้วขนเหล็กค่ะ แก้วขนเหล็กไซส์เริ่มกัดสีแล้วนะคะ นี่สีเริ่มกัดแล้วไซส์นี้กระถางเป็ด โตแล้วนะคะ นี่โตแล้วพร้อมที่จะทำแม่พันธุ์ได้เลย แก้วขนเหล็กเป็นไม้ที่หายากแล้วก็จำนวนน้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตอนที่เขากัดหน้าเต็มๆนะคะ นี่นี่ค่ะ แก้วขนเหล็กตอนกัดหน้าเต็มๆนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย สวยสวยมากจริงเลยค่ะ ไม้ต้นเนี้ยแม่ค้าก็กำลังเลี้ยงให้ได้ฟอร์มแบบนี้อยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นต้นที่ว่าเอ่อของเจ้าของสิทธิ์เขานะคะ ของต้นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะกำลังจะใกล้ใกล้เป็นแบบนี้แล้วเลี้ยงว่าจะให้เป็นฟอร์มแบบนี้เลย เพราะมันสวยมากกระดูกดำค่ะ ตัวนี้แก้วขนเหล็ก แล้วก็เป็นไม้ที่เขาเขาแบบทำส่งนอกด้วยนะคะ ต้นเนี้ย แล้วเขาขายกันไซส์ baby นะคะ เห็นเขาขายกันในกลุ่มบอนสีไซส์เอ่อกระถางสี่นิ้ว สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ที่ยังมีราคาลองไป เอ่อค้นดูราคาได้ค่ะ ตัวนี้แก้วขนเหล็ก ใครชอบนะคะ ต้นนี้นี่เป็นไซส์กระถางเป็ดแล้วก็โตแล้วนะคะ นี่ไซส์โตเลย ต้นนี้ถ้าใครชอบแบ่งปันไปหนึ่งต้นนะคะ ที่สวนแบ่งไป ถ้าใครไม่รับเดี๋ยวไว้ทำแม่ต้นแม่โต เพราะชอบเนี่ยค่ะ สวยชอบในกระดูกดำๆของเขา แก้วขนเหล็กต้นนี้แบ่งไปที่เออกระถางเป็ดนะคะ เอาไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสวยมากค่ะ นี่ ไม้ตัวนี้ยังหายากแล้วก็มีราคานะคะ ใครชอบก็เอ่อตำกันได้ <laughs> ใครชอบก็จองกันได้ มีมาต้นเดียวนะคะ นานๆจะมีมาสักครั้งต้นนี้ทำ ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ตามที่หลายๆสวนบอกต้นนี้เป็นไม้ค่อนข้างทำยากค่ะ แก้วขนเหล็กนะคะ ใครชอบก็รีบนะคะ ต้นนี้มีมีมามีมาต้นเดียวกระถางเดียวนะคะ นี่แล้วก็มาดูต้นนี้กันโตไอ้ต้นนี้ก็หายากต้นนี้พญาครุฑเวชยันต์ค่ะอีกต้นหนึ่งที่หายากอยู่ต้นหนึ่งพญาครุฑเวชยันต์นี่เลยตอนโตเป็นแบบนี้นะคะนี่ต้นนี้ก็สวยใบยาวค่ะอันนี้ทรงใบยาวยาวมากแล้วก็สีเข้มกระดูกเข้มด้วยต้นนี้สีจะออกแบบแดงบานเย็นเลยค่ะตอนกัดสีแล้วก็กระดูกดำนะคะสวยต้นเนี้ยพญาครุฑเวชยันต์วันนี้มีมาแบ่งไซส์กระถางหกนะคะนี่ up size กระถางไว้แล้วหกนิ้วนะคะ นี่เอาไปที่เอ่อครุฑเวชยันต์เอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะคะต้นนี้เป็นไม้ก็ยังหายากอยู่เหมือนกันต้นนี้ ตัวหายากนะคะเอามาเอ่อลงไว้ก่อนเพราะว่ามีมาอย่างละต้นนี่ค่ะครุฑเวชยันต์นะคะสามร้อยห้าสิบมีมาแค่กระถางเดียว แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้อันนี้มีน่าจะมีกันหลายหลายบ้านแล้วต้นนี้เอ่อชินบัญชรค่ะชินบัญชรไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทชินบัญชรหน้าดำดุเลยค่ะตัวนี้หน้าแบบดำม่วงๆนะคะมีมาอยู่กระถางหนึ่งชินบัญชร แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้เทพวาลีนะคะอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเทพวาลีหน้าชมพูนี่นะคะเป็นกัดหน้าออกชมพูแบบนี้เลยเทพวาลีหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะมีมากระถางหนึ่ง นี่มาดูตัวนี้ตัวนี้ไก่ค่ะไก่สมพงษ์ไก่สมพงษ์นี่อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อย เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะไก่สมพงษ์ไก่สมพงษ์จะกัดหน้าม่วงม่วงเม็ดชมพูค่ะเนี่ยเม็ดโตๆแบบนี้เลยหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่สมพงษ์ นี่มาดูต่อไปนะคะต่อไปจะเป็นกระถางสี่สี่มั่งสามมั่งค่ะเพราะว่าบางต้นก็ล้นกระถางสามกระถางสี่แล้วเอออัพไม่ได้อัพไซส์กระถางนะคะอย่างต้นนี้ไอ้ต้นนี้เดือนพฤศจิกายนใครเกิดเดือนพฤศจิกานะคะนี่เดือนสะสมตับเดือนอยู่ตับเดือนจะเป็นใบกลมนะคะนี่เดือนพฤศจิกายนอันนี้เอาไปที่ เออเอาไปที่ห้าสิบบาทค่ะนี่เดือนพฤศจิกายนไซส์โตเลยนี่เอาไปอัพกระถางใหญ่เลยนะคะเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้มีมาต้นหนึ่งค่ะเดือนพฤศจิกาต่อไปต้นนี้ต้นนี้จะเป็น อืมต้นนี้ เอออะไรแล้วแม่ค้านึกชื่อไม่ออก ต้นนี้ เออ มัวไปนึกชื่อนึกชื่อไม่ออกต้นนี้กระบองท้าวเวสสุวรรณค่ะอยู่ในกระถางสามนะคะแต่ล้นมากเลยกระบองท้าวเวสสุวรรณเขาจะเป็นใบหอกป้ายนะคะมีมาสองต้นกระบองท้าวเวสอันนี้เอาไปที่เออสี่สิบนะคะเอาไปที่สี่สิบบาทกระบองท้าวเวสเอาไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะนี่แม่ค้าเปลี่ยนให้ไม่ทันแล้วอยู่ในกระถางสามอยู่อีกแต่ไม้แข็งแรงนะคะนี่ไม้รากทะลุล้นหมดแล้วนะคะ กระบองท้าวเวสมีมาสองแล้วก็ต้นนี้ประชาค่ะประชาสามสิบนะคะประชาอยู่ในกระถางสี่นิ้วสามสิบมีมาต้นหนึ่ง ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นม่วงจรัสสกุลค่ะอยู่ในกระถางสี่แต่ดูความโตนะคะนี่โตล้นเลยม่วงจรัสสกุลนี่เอาไปที่ห้าสิบบาทค่ะม่วงจรัสสกุลห้าสิบ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นฮองเฮานะคะ รู้สึกว่าฮองเออฮองฮองเฮา มันจะมีฮองเฮากับนาคราชเนี่ยมันสับสนคล้ายๆกันอยู่สองตัวนี้ ตัวนี้เป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาเอาไปที่สามสิบห้าบาทค่ะฮองเฮาสามสิบห้าบาทอยู่ในกระถางสี่ส่วนอันนี้ไม้เก่า อยู่ในกระถางสามแต่สูงประมาณสักสี่สิบเซนได้ค่ะ ล้นมาก เอออันนี้ก็เอาไปลงกระถางใหญ่ดูกระถางค่ะ กระถางไม่สมกันเลยกับต้น ต้นนี้มิ่งมเหสีค่ะ มิ่งมเหสี ไซส์กระถางสามนิ้วแต่ล้นมาก มิ่งมเหสีนี่เอาไปห้าสิบบาทค่ะ เอาไปห้าสิบนะคะ มีมาสองต้น มิ่งมเหสี มีมาสองต้นนะคะ นี่ต้นละห้าสิบดูกัดสีแล้วนะคะ นี่เขาเริ่มจะกัดสีแล้ว แต่กระถางนี่คือต้องเปลี่ยนเลยค่ะ สามนิ้ว ล้นต้นต้นประมาณไม้บรรทัดอะค่ะ นี่มิ่งมเหสีนะคะ ไม้เก่าเก็บได้เก็บนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ใครค่อยจะทำกันแล้วไม้จำพวกเนี้ย ที่สวนจะชอบเก็บไม้เก่าๆอะค่ะทำตัวเก่าๆ เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ในต้นนะคะ ชอบความชอบส่วนตัวเลย ใครชอบไม้เก่าๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ นี่มาดูอันนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นมังช่อฟ้าค่ะ มังช่อฟ้า ตัวนี้ก็กัดหน้าสวยจะออกสีส้มแดงนะคะ ตอนกัดหน้าอันนี้เอาไปที่สามสิบห้าบาทค่ะ มังช่อฟ้า มังช่อฟ้านี่มีมาสองกระถางนะคะ นี่สามสิบห้าบาท นี่เห็นไหมคะ อันนี้ได้เดดดีสีไซส์ก็กระถางสี่นิ้ว แต่รากก็ทะลุกระถางหมดแล้วนะคะ ไม้แข็งแรงแล้ว นี่ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้หายากหน่อยทำยาก อันนี้จะเป็น เออ อันนี้จะเป็นใต้พิภพค่ะ ใต้พิภพ เป็นไซส์ เดี๋ยวเปิด เปิด เปิดแสงหน่อย มันจะมืดอีกแล้ว เออ อันนี้ใต้พิภพนะคะ ใต้พิภพเป็นไซส์กระถางสี่นิ้ว ไอตัวนี้เป็นหูดุกใต้ใบเลยค่ะ มีทั้งกาบ มีทั้งหูใต้พิภพต้นนี้เอาไปที่เก้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยได้มีมาแบ่ง แล้วก็เป็นไม้ที่หายากด้วย ต้นนี้ใต้พิภพนะคะ เก้าสิบ มีมาต้นเดียวนะคะ แค่ต้นเดียวเลย ส่วนต้นนี้โพแก้วค่ะ โพแก้วกระถางสี่ ดินเละแล้วค่ะ หมดอายุแล้วดินไปเปลี่ยนเอานะคะ โพแก้วเอาไปที่สามสิบบาทค่ะ มีมาต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นนี้กาบอีกต้นหนึ่งกาบทวีภพ ตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยราคาแบบเอื้อมไม่ถึงเลยค่ะ ทวีภพกาบทวีภพต้นนี้เอาไปที่สี่สิบบาทค่ะ ใครชอบไม้กาบนะคะ ใครชอบสายกาบนะคะ เก็บได้ทวีภพ มีมาอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ทวีภพ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นซับประเสริฐค่ะ ซับประเสริฐ อันนี้ยิ่งโตยิ่งสวยเลยกัดชมพูหวานหวานตอนโตนะคะ แล้วก็จะมีหูใต้ใบด้วย นี่หูเริ่มมาแล้วนะคะ ซับประเสริฐเอาไปที่สี่สิบบาทค่ะ ซับประเสริฐสี่สิบนะคะ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ไก่แก้วมาลัยทองค่ะไก่แก้วมาลัยทองอันนี้ไก่ตัวดั้งเดิมเหมือนกันตัวนี้เอาไปที่สามสิบบาทค่ะไก่แก้วมาลัยทองสามสิบ แล้วก็อันนี้ไม้เหลืองไม้เหลืองเหลืองแดนคูณทองค่ะเหลืองแดนคูณทองนี่กัดเม็ดสีแดงแบบนี้นะคะเหลืองแดนคูณทองเอาไปที่สามสิบบาทค่ะ มีมาสองต้นนี่แดงเหลืองเป๊ะเลยค่ะเหลืองตัดเม็ดแดงสามสิบนะคะมีมาสองต้น ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นมงคลสยามค่ะไม้ใบหนานะคะป้ายแดงป้ายเขียวต้นนี้ เอ่อมงคลสยามอันนี้เอาไปที่สามสิบบาทนะคะมีมาสองต้น เออจุดรายการกันให้ทันนะคะวันนี้สามสิบบาทมีมาสองต้นมงคลสยามแล้วก็ ต้นนี้นางพิกุลทองค่ะกระถางสี่นิ้วนี่นางพิกุลทองไม้เก่านะคะต้นนี้เอาไปที่สามสิบบาทเหมือนกันค่ะนางพิกุลทอง นี่มาดูอันนี้กันโตอันนี้ก็กาบนะคะกาบตรีเพชรกาบเนี่ยแม่ค้าชอบนะคะรูปทรงเขาแปลกๆชอบไม้ที่รูปทรงแปลกๆตรีเพชรต้นนี้เอาไปที่สามสิบห้าบาทค่ะตรีเพชรสวยๆเลยสามสิบห้าบาท นี่มาดูต้นนี้อันนี้ก็กาบอีกต้นหนึ่งมู่หลานค่ะมู่หลานอยู่ในกระถางสี่ไซส์โตๆเลยอันนี้มู่หลานเอาไปที่มู่หลานเอาไปที่สี่สิบห้าบาทค่ะสี่สิบห้ามีมาสองต้นนะคะมู่หลานเอาไปเปลี่ยนกระถางเอาเลยใครชอบไม้ขาวๆนะคะนี่เก็บได้ขาวชมพูค่ะมู่หลานเขาจะเป็นกาบขาวชมพูนี่มีมาสองต้นนะคะวันนี้ นี่มาดูต้นนี้กันโตต้นนี้พยัคฆ์ไกรสีเริ่มกัดหน้ามาแล้วตัวนี้ยังยังยังหายากนะคะตัวนี้พยัคฆ์ไกรสีวันนี้เอามาแบ่งกระถางสีให้นะคะเอาไปที่แปดสิบบาทนะคะพยัคฆ์ไกรสีเอามาแบ่งได้สามต้นวันนี้เป็นกระถางสี่แต่ไซส์แบบรากทะลุล้นแล้วนะคะนี่พยัคฆ์ไกรสีเนี่ยหน้าเขาเริ่มจะเป็นด่างๆขาวๆมาแล้วเออเอาไปเปลี่ยนกระถางเดี๋ยว กัดสีมา สวยเลยค่ะใบก็จะยาวนะคะต้นนี้พยัคฆ์ไกรสีมีมาแบ่งสามกระถางวันนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปตัวนี้ลายไทยค่ะตัวนี้เป็นลายไทยไม้เก่านะคะนี่ลายไทยเอาไปที่สามสิบมีมาสองกระถางค่ะนี่ลายไทยนะคะสามสิบเป็นไม้เก่าตัวนี้ ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นง้าวกวนอูค่ะเอาไปที่สามสิบเหมือนกันค่ะง้าวกวนอูสามสิบใบแดงยาวๆค่ะเขาจะอยู่ในตระกูลของปีกกินนารีอะไรแบบนี้ค่ะเป็นไม้เก่าตัวนี้ง้าวกวนอู ไม่ใช่กวนอูนะคะกวนอูทรงใบก็จะมีสะโพกต้นนี้จะเป็นง้าวอันนี้มีหญ้าเดี๋ยวแต่งโถนหญ้าให้นะคะนี่ง้าวกวนอูมีมาสามกระถาง สวยๆเลยสามสิบบาทนะคะใครที่เอาเริ่มทดลองเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงดูเล่นๆได้นะคะไม้ไม้แข็งแรงแล้วทั้งนั้น ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้นิลพัทนี่อันนี้เปื้อนเหนนะคะ เปื้อนเหน <laughs> อันนี้นิลพัทค่ะ นิลพัทไม้เก่ามีหูใต้ใบเยอะๆเลยค่ะ ต้นนี้จะมีหูใต้ใบเยอะๆ อันนี้กระถางสี่แต่สองต้นแล้วนะคะ ในกระถางนิลพัทอันนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทค่ะ เอาไปที่ห้าสิบนิลพัทนะคะห้าสิบส่งทั้งกระถางไม่โถดไม่ล้างรากนะคะ เอาไปก็ถ้าใครจะเปลี่ยนกระถางพักไม้ไว้สักเออสี่ห้าวันอะไรก็ได้หรือว่า จะวางแต่วางไว้ในที่ร่มๆนะคะ ถ้าที่ไหนที่แดดจัดๆหลบหลบแดดให้เขาหน่อยช่วงนี้แดดมันจะร้อนจัด วางที่ร่มๆโหลก้นน้ำไว้นะคะ ช่วงนี้อากาศมันจะร้อน บอนต้องการน้ำนะคะ อากาศร้อน เอ่อโลก้นกระถางวางในที่ลำไรคือใต้ไม้ใต้อะไรไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางได้เปลี่ยนดินเติมดินใหม่ให้เขาได้ ตอนเปลี่ยนกระถางไม่ไม่ต้องเอาดินเก่าออกนะคะ แค่เปลี่ยนเป็นกระถางเบอร์ใหญ่กว่า แล้วก็ ใส่ดินเพิ่มเข้าไปแบบนี้ค่ะ ไม้ก็โตขึ้นเขาได้มีรากได้หากินกว้างขึ้นเขาก็โตไวขึ้นนะคะนี่แล้วก็ต่อไปมาดูอันนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็น ลูกชินราช ใบนี้เหมือนเหมือนจะเดี๋ยวเด็ดออกไปเลยนะคะ ลูกชินราชเขาจะเป็นตัวเพลงของพรหลวงพ่อชินราชนะคะพรหลวงพ่อชินราชอ่ะเขาจะมีสะโพกตัวนี้เป็นไม้ที่ยังยังมีราคานะคะพรหลวงพ่อชินราชแต่ตัวนี้เขาจะเพลงเป็นใบไผ่ตอนโตเขาจะออกสีม่วงนะคะม่วงชมพูแล้วก็กระดูกน้ำตาลลูกชินราชเอาไปที่สี่สิบบาทนะคะเป็นตัวเพลงของพรหลวงพ่อชินราชนี่มีมาแบ่งเนี่ยไซส์โตๆแล้วเหมือนกันค่ะลูกชินราช ใครชอบแบบตัวไผ่ก็ได้นะคะเก็บสะสมมันตอนโตสีก็จะกัดสีนะคะสีสวยด้วยออกชมพูม่วง ต้นละสี่สิบนะคะมีมาแบ่งสามต้นลูกชินราชแล้วก็ นี่มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐีเอาไปที่สามสิบนะคะเอาไปเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินได้ทรัพย์เศรษฐีเอ้ยไม่ใช่ทรัพย์เศรษฐีเศรษฐีสุพรรณค่ะเศรษฐีสุพรรณเอาไปที่สามสิบบาทค่ะเศรษฐีแม่ค้าลืมชื่อแล้วแล้วก็ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นพญาโคตะบองเทวราชนะคะต้นนี้เป็นไม้ก้านแดงนะคะก้านก็จะแดงแล้วก็ต่อไปกัดหน้าแดงกระดูกเขียวนะคะพญาโคตะบองเทวราชอันนี้เอาไปที่ สี่สิบนะคะพญาโคตะบองเทวราชต้นนี้ยังมีราคานะคะเป็นไม้ที่เพิ่งจดทะเบียนไม่นาน พญาโคตะบองเทวราชนี่สี่สิบมีมาแบ่งสองกระถางนะคะไซส์โตแล้วเหมือนกันนี่ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้อาจารย์จูค่ะอาจารย์จูอาจารย์จูเอาไปที่สี่สิบเหมือนกันค่ะสี่สิบอาจารย์จูไม้เก่านะคะต้นนี้ นี่มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้ศิลานักปราชญ์นะคะ รู้สึกว่าศิลานักปราชญ์ไหมไหมคะจำชื่อผิดใช่ใช่ ศิลานักปราชญ์ต้นนี้เอาไปที่สามสิบนะคะเนี่ยเดี๋ยวใบมีตำหนิเดี๋ยวเด็ดออกไปเลยนะคะ ศิลานักปราชญ์เอาไปที่สามสิบมีมาแบ่งสองต้นนะคะศิลานักปราชญ์สามสิบ นี่มาดูไม้เข้มๆดำๆกันบ้างค่ะใครชอบเข้มๆดำๆตัวนี้วันก่อนน้องก็ถามมีตัวไหนเข้มๆดำๆบ้างลืมไปเลยว่ามีตัวนี้ลาหูอมจันทร์ค่ะอันนี้เป็นไซส์กระถางสี่แต่เอาไปเปลี่ยนเลยนะคะนี่ล้นมากกระถางสี่ต้นนี้ลาหูอมจันทร์เอาไปที่สามสิบห้าบาทค่ะมีมาแบ่ง สามกระถางนะคะนี่สามกระถางลาหูอมจันทร์สามสิบห้าบาทตอนกัดหน้าเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะต้นนี้ลาหูอมจันทร์แล้วก็จะมีหูใต้ใบด้วยนะคะตอนโตกัดหน้ากัดเม็ดแบบบุ๋มๆสีขาวค่ะต้นนี้ลาหูอมจันทร์นะคะสามสิบห้า ส่วนต้นนี้พญานาคราชค่ะต้นนี้กาบพญานาคราช ไซส์โตๆเลยอันนี้เอาไปที่สามสิบบาทค่ะพญานาคราชสามสิบ แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นนาลายแปลงค่ะนาลายแปลงเอาไปที่สามสิบห้าบาทนะคะนาลายแปลงต้นนี้เป็นไม้เก่าตอนกัดหน้าจะแบบออกแบบลายไทยค่ะตัวนี้มีมาสองต้นนะคะนาลายแปลงสามสิบห้าบาท นี่มาดูต้นนี้กันต่อใครชอบไม้ขาวๆนะคะต้นนี้จะเป็นบัลลังก์เงินค่ะสีขาวบัลลังก์เงินสีขาวเอาไปที่สี่สิบบาทค่ะนี้บัลลังก์เงิน นี่มีมาสองกระถางนะคะกระถางสี่นิ้วแต่ขาวจั๊วะมาแล้วค่ะขาวจั๊วะกัดกระดูกเขียวบัลลังก์เงินสี่สิบนะคะสองกระถาง มาดูอันนี้กันต่อนะคะสุดท้ายสุดท้ายจะเป็นนิลเกสรค่ะนิลเกสรนี่กัดสีมาแล้วนะคะชอบที่ว่าเขาแบบเป็นริ้ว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 อะค่ะขอบใบริ้วริ้วตอนที่กัดสีเต็มที่ต้นแม่โตนะคะเขาจะแดงทั้งใบเลยแล้วก็กระดูกดำแล้วก็ขอบใบก็จะริ้วริ้วสวยแต่อันนี้ก็ไม่นานแล้วนะคะนี่มันเป็นไซส์โตกัดสี แล้วอยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งแล้วนะคะเอาไปลงกระถางใหม่ได้มีมาแบ่งสองต้นสำหรับนิลเกสรวันนี้ไซส์กัดสีแล้วนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะนิลเกสรนี่ไซส์โตโตกัดสีแล้วไม่ต้องไปลุ้นนานค่ะอันนี้ยิ่งยิ่ง แบบ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนเอ่อเพิ่มดินไปนะคะแล้วก็เขาจะกัดสี เดดดีช่วงนี้ <laughs> สีจะสวยไม้สีจะสวยนะคะนิลเกสรมีมาแบ่งสองต้น แล้วก็สุดท้ายนะคะสุดท้ายสุดท้ายรายการของวันนี้เป็นไม้เอ่อแม่พันธุ์เลยไซส์แม่พันธุ์หลวงพ่อสมบูรณ์ค่ะนานๆจะเอามาแบ่งสักครั้งนะคะต้นนี้กระดูกดำขอบเนี่ยขอบหยักสวยแบบนี้เลยค่ะแต่ก่อนเนี่ยคือแบบ ช่วงเป็นไม้ที่ว่ายังมีจำนวนน้อยนะคะช่วงเมื่อเมื่อเมื่อเอ่อ ปลายปีก่อนนะคะ ราคาแรงมากต้นนี้หลวงพ่อสมบูรณ์นะคะ นี่หลวงพ่อสมบูรณ์อันนี้ใบเก่านิดนึงนะคะ ใบก็จะหมองนิดนึงแต่ก็ยังคงความสวยที่ขอบใบเนี่ยค่ะ เป็นริ้วเป็นริ้วสวยแบบเนี้ย หลวงพ่อสมบูรณ์นะคะ เป็นไซส์กระถางใหญ่ แล้วก็ ไม้เลี้ยงธรรมชาติเลย อันนี้เปลี่ยน ดินทำดินใหม่ให้แล้วนะคะ ใบก้ามปูยังใหม่อยู่เลย เอาไปก็เอาไปวางแบบสวยๆได้เลยนะคะโหลก้นน้ำไว้สักข้อนิ้วหนึ่งนะคะ ให้เขาคงความชื้นอยู่ช่วงนี้มันอากาศมันร้อน แล้วก็ พยายามบอนอย่าโดนแดดจัดๆนะคะ ช่วงนี้แดดแรงมาก ถ้าเป็นไปได้ก็วางไว้ใต้ร่มชายคาใต้สะเลนหรือว่าใต้ร่มไม้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ทั้งแดดทั้งลมจัดอะค่ะ ทางเหนือทางอีสานเนี่ยมันเพิ่มอากาศหนาวไปด้วย แต่ทางใต้เนี่ยหนาวไม่ค่อยมีหรอกค่ะ มีแต่แดดกับลม ลมทั้งวันเลยค่ะ ลมเยอะ นี่บอนก็บางทีเขาก็ถ้าลมโยกเยอะๆนะคะ เขาก็ เอ็นไปเอ็นมาเขาจะทิ้งใบได้ง่ายอะค่ะ แต่ว่าเขาก็ ถ้าเป็นไม้ไซส์เนี้ยแม่พันธุ์แบบนี้ไปแล้วทิ้งใบเขาก็ยังมีหัวนะคะ ต้นนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตาย นี่แต่สวยมากต้นนี้หลวงพ่อสมบูรณ์นะคะ ถ้าใครชอบกระถางนี้กระถางใหญ่นะคะ นี่โหลดใหม่เริ่มมาแล้ว ใบน้อยไปนิดนึงเลี้ยงธรรมชาติแต่ใบน้อยแต่สวยนะคะ นี่หลวงพ่อสมบูรณ์ต้นนี้ถ้าใครชอบนะคะ เอาไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งให้นะคะ อันนี้จะแยกส่งไปเสียดายใบเขาเดี๋ยวต้องต้องใส่แบบกล่องเดียวไปเลย อันนี้สวยหลวงพ่อสมบูรณ์นะคะ มีมาแบ่งแค่กระถางเดียวเผื่อใครชอบนะคะ นี่ไม้รูปทรงแบบนี้ สวยๆเลยต้นนี้นี่ เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ นี่สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ใครสนใจต้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง แอดไลน์ก็ได้โทรก็ได้นะคะ หรือใครสนใจต้นไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองสอบถามมาเผื่อว่าได้ส่งพร้อมกันในรอบของเอ่อรอบนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ของที่สวนเอ่อใครชอบไม้สไตล์เก่าๆไม้ สะสมตัวเก่าๆก็หาตัวไหนก็ลองสอบถามมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ